สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็วันนี้เอาเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะครับ ก็ พอดีเห็นข่าวในกลุ่มนะครับทาง Facebook นะครับทางโซเชียลต่างๆนะครับเห็นหลายๆคนนะครับใช้แบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นลักษณะของแบตเตอรี่ NMC หรือว่าเป็นแบต ฟอสเฟตหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับที่ใช้ในงานต่างๆนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์นะครับว่าอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังนะครับ อะไรบ้างที่จะต้องใส่ใจนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงกรณีแบตซองนะครับแบตแบบซองที่มันมีการระเบิดเกิดขึ้น นะครับ ก็เป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับ ผมไม่ ขอพูดแล้วกันนะครับว่ามัน ระเบิดหรือว่าไหม้มาจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างงานที่ผมประกอบแล้วก็ใช้งานมานะครับ ปีกว่าๆก็มีนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเคยลงเมื่อปีที่แล้วนะครับ น่าจะเป็นพฤศจิกา สองพันยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ลงคลิปเกี่ยวกับแบตไมโครวัตต์นะครับ ซึ่งมันก็มีประเด็นนะครับว่า มันจะระเบิดไหมอะไรยังไงนะครับ สาเหตุของการระเบิดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึงแบตซองอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับ แบตซองแบบนี้ นะ ก็ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมก็เคยนำเสนอไปแล้วแหละนะครับ ในหลายๆรอบนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงมันสักเล็กน้อยนะครับ ก็มาดูว่ามันระเบิดมันช็อตหรือว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยเพราะเหตุใดบ้างนะครับ เราจะตรวจเช็คอะไรยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการป้องกันยังไงนะครับ วันนี้ผมมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ สองถึงสาม โมดูลนะครับ ก็อันนี้มีชุดนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบ แบตของ Microwatt NMC นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ใช้บริการของทางร้าน อี วี Shop จันทบุรีนะครับ ก็ให้ได้ได้ให้เขานะครับทำการประกอบมานะครับ ตามสั่งนะครับ ก็คือผมประกอบเป็นตัวเนี้ยเป็น ระบบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ตีเป็น เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์แล้วกันนะครับ ผมใช้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เซลล์นะครับ ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับ พูดผิด ยี่สิบเอ็ด เอส สอง พี นะครับ สอง พี ในที่นี้ก็คือเอาสอง สองซองนะครับ มาขนานกันแล้วก็ค่อยอนุกรมกันไปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับ ใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง เซลล์นะครับ แบตที่เป็นแบบนี้ สี่สิบสอง เซลล์อ่าให้ดูก่อนแล้วนะครับ แบตซอง แบตที่เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมด สี่สิบสอง เซลล์ นะครับ ก็พอ ทำการประกอบเสร็จปุ๊บยึด busbar มาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำการ balance แล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ ส่วนผมก็วันนี้ผมก็จะกำลังตอนนี้เลยครับกำลังจะประกอบนะครับตัว บี เอ็ม เอส นะครับ นี่ผมติดไว้แล้ว บี เอ็ม เอส ผมใช้ตัวจิงโกะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาเลยแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบตซองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นฟอสเฟตนะครับ อยู่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ เอส นะครับ ใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองนะครับ ซึ่งมันเป็นฟอสเฟตแรงดันอยู่ที่ สามจุดสอง ก็ Smart บี เอ็ม เอส จีกองครับ แล้วก็อีกโมดูลนึงเดี๋ยวผมจะใช้ อันนี้ผมใช้กับรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าก็หลายคันนะ ที่ผมใช้อยู่อันนี้เลยที่ผมประกอบแรกๆเลยนะครับ แต่ผมเพิ่งมาเปลี่ยน บี เอ็ม เอส นะครับ ใช้เป็นแบบ Smart บี เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อหลายปี น่าจะปีกว่าเกือบสองปีแล้วแหละครับนะครับ ก็ จำนวนก็คือ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ แบตซองเซลล์ละ สิบห้า แอมป์นะครับ สิบห้า แอมป์ สอง พี ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมามาดูกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต บอกไว้ก่อนนะครับ ว่า <laughs> ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ หรือว่าใช้ในการโฆษณานะครับ หรือว่า มา discredit ใครนะครับ ก็อยากจะแชร์มาเล่าเป็นประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้เล่นมานะครับ การที่เราจะประกอบแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เราต้องอมีเครื่องมือครับ หลายๆคนมือใหม่นะครับ ก็อยากจะเล่นนะครับ ก็ยังไม่ได้ศึกษาแบตเตอรี่เลยนะครับ ว่าเคมีมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าส่วนประกอบมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว นี่นะฮะ เห็นไหมมันอ่อนๆแบนๆอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับ บางทีก็แข็งบางทีก็นิ่มนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนซองนี้ที่ผมหยิบมาเห็นไหม ผมเขียนไว้ สี่จุดศูนย์ โวลต์ก็จริง แต่ว่าเนี่ยฮะ ข้างในโอ้โหเคมีเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ซองบวมขึ้นมานะครับ มีอาการบวม ผมก็สังเกตอาการมานานนะครับ แล้วก็จับดูเนี่ยเคมีด้านในมันมีการผิดรูปนะครับ ที่มันควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ งานเดี๋ยวผมให้ดูงานประกอบไองานที่เหลือจากประกอบนะครับเห็นไหมครับ สังเกตว่ามีเยอะมากผมถอดออกมานะครับ ทั้งเช็คทั้งอะไร มีทั้งแบตที่ยังไม่ประกอบ แล้วก็ถอดออกมาวางไว้ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ อันนี้คือเสียนะ เสียในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าแรงดันตกหรือว่ามันมันไหม้มันระเบิดนะครับ เสียตรงที่ว่ามันไม่ผ่านนะครับ มันไม่ แรงดันหรือว่าค่า ไอ อาร์ ค่าความต้านทานเนี่ยมันไม่อยู่ในค่าที่ควรมันที่มันจะเป็นนะครับ ตัวเนี้ย discharge ชาร์จ discharge มาแล้วนะครับ แล้วก็ลองจับดูมันก็มีอาการร้อนนะครับ ดังนั้นตรงนี้สำคัญในการเลือกใช้ นะครับ เลือกใช้งานนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อ นะครับ ในการประกอบเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งรูปแบบการบัดกรีนะครับ ผมลองมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ การบัดกรี อันนี้บัดกรีขอบไว้ แล้วก็บัดกรีก็คือแบบการไล้ตะกั่วทั้งหมดเลยให้มันติดกันนะครับ อันนั้นก็โอเค นะครับ ทั้งการเจาะนะ เห็นไหมครับ การเจาะยึดสกรู ยึดรีเวท หรือว่าอะไรก็ตามที่มันแน่น นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคนจะใช้แบบไหนนะครับ ส่วนที่ผมใช้งานล่าสุดเนี่ยนะครับเนี่ย ก็เห็นทางร้านเขาทำมาค่อนข้างโอเค ผมก็เลยอ่ะได้ลองสั่งดูนะครับ สั่งในที่นี้ก็คือให้เขาเจาะเลยครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกนะใสๆเนี่ย นะครับ เจาะมาเพื่อที่จะเอาไว้ประคองตัวนิกเกิลแผ่นนิกเกิลตรงนี้นะ ประคองไว้นะครับ แล้วก็เอามาประกบกัน ยึดด้วยตัวประกับนะครับ ผมเรียกว่าประกับแล้วกันไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ ประกับของตัวน็อตเนี่ยนะครับ ยึดขึ้นมาให้มันแน่น แล้วก็ใช้บัตรบาทองแดงนะครับ เป็นตัวเชื่อมเซลล์นะครับ เป็นตัวอนุกรม นะ ก็จะแน่นหนาเลยนะครับ แน่นหนาค่อนข้างเปลือง แล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วยนะ ท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการทำเนี่ย สมมุติว่าเรากำลังหมุนน็อตอยู่แล้วปลายไขควงนะครับ หรือว่าน็อตเนี่ยมันไปล่วงไปเจอกันระหว่างเซลล์ตรงนี้เห็นไหมครับ โอ้ย ตูมตามได้นะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังประกอบไม่ชำนาญหรือว่าไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะประกอบผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันระเบิดเพราะอะไรบ้างนะครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยผมจะขอพูดถึงนะครับ เอ่อ เรายังไม่ได้คัดเกรดแบตเตอรี่ นะ แบตที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แบตชุดนี้นะครับ ที่ผมเหลือไว้เนี่ย เหลือทิ้งเนี่ยนะ เอาพูดว่า พูดว่าเหลือทิ้งได้นะครับ ก็คือผมคัดออกมา มันไม่ผ่านคัดทิ้งเลยนะครับ นะ อันไหนที่มันไม่โอเคเราอย่าไปใช้มันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แล้วก็สิ่งที่สองนะครับ busbar busbar หรือว่าการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขันน็อตก็ดี การ บัดกรีก็ดีนะครับ หรือว่าการจะใช้ busbar แบบนี้ก็ดี ต้องทำให้แน่นหนานะครับ แล้วก็สะอาดปลอดภัยนะครับ สะอาดในที่นี้ก็คือพวกคราบต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ มีผลหมดเลยนะครับ มันเกิดการออกไซด์ ออกซิไดซ์ต่างๆ ผมเรียกไม่ถูกบ้าง ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ แล้วเกิดคราบเกลือนะครับ จนแบบมันลามติดกันได้ นะครับ แล้วก็การหมุน busbar การขัน busbar ไม่แน่นนะครับ ทำให้เกิดการ arc ครับ เกิดสะเก็ดไฟนิดเดียวครับ พวกก๊าซ พวกเคมีต่างๆ ที่มันสามารถที่ติดไฟได้ก็บึ้มได้ อันนี้คือสาเหตุที่สอง นะครับ สาเหตุที่สามก็คือแรงดันแต่ละเซลล์ก่อนที่จะทำการเอามาประกอบเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะขนานแล้วก็ค่อยประกอบเป็นอนุกรมก็ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ แรงดันมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องจัดการตรงนี้ให้ได้เสียก่อนนะครับ โดยการใช้เครื่องครับ ท่านใดมี switching ก็ชาร์จไป ท่านใดมีตัว อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ tester ตัวนี้นะครับ electronic load นะ ก็ลองเอามาดึงดูนะครับ เอาแบตแต่ละเซลล์มาวางไว้เลย ลอง discharge ออกมาให้หมดนะครับ จุด cut off มันอยู่ที่กี่โวลต์ สองจุดห้า โวลต์ สาม โวลต์ นะครับ แล้วก็ตั้งกระแสตามสเปคของแบตเตอรี่นะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่ก้อนนี้ discharge continuous อยู่ที่ประมาณ สาม ซี นะครับ สาม ซี ของ ยี่สิบ แอมป์ ก็ประมาณ หกสิบ แอมป์ ลองดู นะครับ ถ้ามันไม่ร้อน ถ้ามันทำงานได้นะครับ ตามที่สเปคเขาเขียนมาเนี่ย ก็ถือว่าผ่าน ถือว่าโอเค แต่ถ้า เซลล์ไหนนะครับ หรือว่าก้อนไหนนะครับ ที่พอ discharge ไปแล้วตามสเปคแล้วเนี่ย ยังร้อนหรือว่ามีปัญหานะครับ รู้สึกการบวมหรือว่ามันผิดปกตินะฮะ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ชาร์จเข้าไปเต็มตามสเปคเขาไหม discharge ออกมานะครับ ได้ตามสเปคเขาไหมนะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราค่อยจับมาแล้วก็วัดค่า ไอ อาร์ ครับ หรือว่าค่าความต้านทานมันจะมีเครื่องมือวัดเฉพาะ ไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะต้องหาให้ดูอีกคลิปหลังนะครับ มันจะเป็นเครื่องวัด ไอ อาร์ นะครับ วัดค่าความต้านทานของแต่ละเซลล์ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการวัดคุณภาพของแบตเตอรี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแบตเตอรี่ที่อยู่ใน รถไฟฟ้าผมอยู่ข้างนอกนะครับ เหลืออยู่ตรงที่ออนไลน์อยู่นะ อย่างเช่น บี เอ็ม เอส เนี่ย Smart บี เอ็ม เอส นี่ก็สำคัญนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับของยี่ห้อนี้ใช้ค่อนข้างดีเลย เห็นไหมครับ มันก็จะบอกแต่ละเซลล์เลยครับแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่เลยค่า ไอ อาร์ นะครับ ตัว Cell Write Resistance นะครับ ก็คือค่าความต้านทาน เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์สี่หก มิลลิโอห์ม นะครับ ก็อ่านอย่างนี้เลย นะครับอ่าไม่ใช่ ต้องอ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ โอห์มนะครับ หรือว่าอ่านเป็นก็เป็นประมาณสี่มิลลิโอห์ม นะครับ ศูนย์จุดสี่ มิลลิโอห์ม ต้องขออภัยนะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดู อันนี้ที่ผมใช้นะครับ บี เอ็ม เอส ผมเนี่ยจะมีตัว balance ในตัวเลยนะครับ สังเกตที่ balance เนี่ย on ไว้นะครับ ถ้ามันทำงานเซลล์มีปกติผิดปกตินะครับ เซลล์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไอตัวที่ผมให้ดูนะตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มัน balance กันเกือบขึ้น สอง แอมป์เลย ถ้ามันมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่ผิดปกตินะครับ มันก็ทำการ balance เลย สำคัญนะครับ ใช้งานแบตเตอรี่พวกนี้กับรถไฟฟ้า บี เอ็ม เอส ต้องมี Active Balance ต้องมี นะครับ ถ้าถ้าไม่มีนี่อันตรายมากนะครับ มันเป็นสาเหตุของการระเบิดเลย ทีนี้พอเรามาประกอบเสร็จปุ๊บนะครับ วัดค่า ไอ อาร์ ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ วัดให้แรงดันมันเท่ากัน ทำการ balance ซะ บางคนอาจจะใช้การขนานกันทิ้งไว้นานๆ มันก็ผมพูดเลยนะครับ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ นะครับ เราต้องใช้เครื่อง discharge ออกก่อน discharge ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าให้เท่ากันจะดีกว่า หรือใครจะใช้ Active Balance ก็ได้ครับ Active Balance ก็มีมากมายหลายรูปแบบนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูใน AliExpress ไม่แน่ใจว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับ เอ่อมันจะเป็นเครื่อง balance ครับ ห้า แอมป์ สิบ แอมป์ก็ว่ากันไป คำว่า balance ก็คือมันจะเกลี่ยเซลล์นะครับ เกลี่ยกระแสไฟแต่ละเซลล์เนี่ยให้เท่าๆกัน นะครับ เพื่อที่จะเอาไป เอ่อให้แต่ละเซลล์มันเท่ากันมากที่สุด นะครับ ตรงนี้นี่สำคัญเอาผมหาไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับ ก็พอเราทำให้มันเท่ากันแล้วเนี่ยเราก็มาเช็คนะครับ สุดท้ายของการประกอบเลยก็คือลองชาร์จเข้าไปดูครับ ชาร์จนะครับ ชาร์จด้วยแรงดันที่แบตเตอรี่รับได้นะครับ ก็คือแรงดันชาร์จอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับสำหรับแบตลิเธียม NMC นะครับแล้วก็ สี่จุดสอง คูณกับจำนวนเซลล์ที่เราประกอบเลย ได้เท่าไหร่ เราก็ชาร์จให้มันเต็ม ถ้ามันเต็มแสดงว่าโอเค แต่ถ้าไม่เต็มครับ เรามาเช็คที่ บี เอ็ม เอส นะฮะ บี เอ็ม เอส ตัดเพราะอะไร เซลล์ใดเซลล์หนึ่งสูงนะครับ หรือ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งต่ำเกินไปนะครับ แล้วมันตัดทำให้ไม่ชาร์จ ชาร์จเข้าไม่ได้ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ อย่าง ตัว เซลล์เนี้ยที่ที่ผมให้ทางร้านประกอบเขามาให้นะครับ แล้วก็เขาน่าจะ balance ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งผมวัดแล้วทุกแรงดันเท่ากันเลยนะครับ ทุกทุกเซลล์เท่ากันเลย แล้วผมก็ลองจับมันคูณกันดูนะครับ อตอนนี้มันมีอยู่ แปดสิบแปด โวลต์นะครับ ก็มาหาร ยี่สิบเอ็ด ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ พอผมเอามิเตอร์มาเช็คดูเท่ากันหมดครับ เนี่ยคือ แบตเตอรี่ที่ดีนะครับ คัดเกรดออกมานะครับ ค่า ไอ อาร์ ก็ ใกล้เคียงกันทุกลูกเลยนะครับ ทุกเซลล์เลยนะ อันนี้ก็ มามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังกันนะครับ ว่ามันระเบิดเพราะอะไรนะครับ ผมก็เล่นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องแบตเตอรี่ อย่างตัวนู้นก็ แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่มันก็จะเป็นงานโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนถ้างานพวกเนี้ย มันก็จะเป็นงานเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ ค่า discharge กระแสสูงนะครับ สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี ก็ว่ากันไป นะครับ ก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ก็ท้ายนี้นะครับ หวังว่า ท่านผู้ชมน่าจะพอทราบแล้วนะครับ ว่ามันไหม้เพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้เขาฟังคร่าวๆนะครับ หนึ่งก็ ชาร์จเกิน สเปคที่แบตเตอรี่จะรับได้นะครับสองก็คือกระแสสูงมากนะครับชาร์จเกินนะครับกระแสสูงแรงดันแรงดันเกินกระแสเกินนะครับแล้วก็การประกอบที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่าไม่ได้เช็คคัดเกรดต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ busbar นะครับ busbar ที่มันหลวมมันเกิดการ arc ด้วยนะครับแล้วก็การใช้งานใช้งานเนี่ยนะครับถ้ามันโหลดต่อเนื่องสูงๆอย่างเช่นสเปคของแบตเตอรี่มาที่ สาม ซี แต่เราไปโหลดสัก ห้า ซี สิบ ซี ใช้เวลานานเนี่ยนะครับก็เสี่ยงได้นะครับดังนั้น ควรใช้งานให้ถูกวิธีนะครับแล้วเราจะได้เพชรเม็ดงามเลยนะครับสำหรับแบตพวกนี้แบตพวกนี้ cycle สูงครับ cycle สูงใช้งานได้หลายปีนะครับก็คุณภาพก็สูงด้วยนะครับดังนั้นอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะครับได้ใช้งานอย่างมีวิจารณญาณนะครับศึกษาเยอะๆนะครับศึกษาแบตเตอรี่เยอะๆนะครับเข้าใจสเปคต่างๆอ่านค่าสเปคให้ได้แล้วอุปกรณ์ในการประกอบเครื่องมือครับถ้าไม่มั่นใจครับซื้อเขาจะดีกว่านะครับซื้อเขาจะดีกว่าอยากรู้อยากลองลองได้แต่ต้องมีพื้นฐานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับ ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อที่จะเอาไปศึกษาแล้วก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ได้ลองอลองศึกษาดูนะครับเรียนรู้กันได้นะครับส่วนถ้าใครสนใจหรือสอบถามอะไรต่างๆเนี่ยอยากถามผมผมไม่เคยกักนะครับโทรหาได้นะครับที่เบอร์โทรผมเลยเดี๋ยวผมตรงไว้ให้ด้วยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก นะครับโทรช่วงเวลานอกเวลาราชการนะครับจะโอเคมากๆนะครับเพราะว่าผมก็ <laughs> อย่างที่บอกครับผมเป็นครูเนาะผมก็ศึกษาสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะมีงานหลักงานประจำด้วยนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลอง test ดูนะครับชาร์จให้เต็มแล้วเจาะดูว่ามันจะระเบิดไหมนะครับเดี๋ยวมาให้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ